152.5 คะแนนนะฮะ <laughs> นั่งลงด้วยนะครับ ขอความร่วมมือด้วย รู้อยู่ว่าท่านจบมาใหม่นะครับเป็นนักศึกษาเพิ่งจบมานะครับอาจจะสื่อสารกันนิดนึงขอความกรุณาด้วย นะครับนั่งลงสักนิดนึง ทางขวามือด้วยนะครับทางขวามือขอความกรุณาด้วย ถ้าท่านไม่นั่งลงก็จะหัก 2.11.22 คะแนน นะครับ ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณมือด้วยนะครับ พร้อมหรือยังครับ
ท่านผู้ชมบอกว่าพร้อมนานแล้วค่ะ
เอาช่วยกรี๊ดทั้ง3ทีมด้วยเอาช่วยกรี๊ดทั้ง3ทีมด้วย
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we like party 해 있잖아 말이야 이 사람으로 말씀드리자면 말이야 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야 Motherfucker gentleman.
เอาแล้วเอาแล้วนะมีอะไรเชิญทั้งคู่
ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็บฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่มา จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอก กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เพื่อเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก